สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง xs channel ค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเราอยู่ที่ครัวในสวนชลบุรีค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะพาทีม Begode Official นะคะ แล้วก็นักแข่งระดับโลกค่ะเพื่อนๆมาโดดเนินนะคะนี่ค่ะ เนินด้านหลังกี้นี่เลยนะคะ เพื่อนๆมาทดสอบช่วงล่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างจะสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ วันนี้นะคะเรานัดทีม Begode Official China นะคะเพื่อนๆมาทดสอบนะคะ ระบบช่วงล่างนะคะ มาทดสอบระบบโช๊คกันค่ะ ที่นี่ค่ะเพื่อนๆก็คือที่ครัวในสวนนะคะกี้นะคะ ในฐานะผู้ประสานงานนะคะ การทดสอบครั้งนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะพี่อ้วนดูตอนไทยแลนด์นะคะ ที่ช่วยประสานงานนะคะ กับเจ้าของสถานที่นะคะ ในเรื่องของการใช้สนามในครั้งนี้ค่ะ
เมื่อวานโทรบอกแบร์แล้วพอดี ก่อนก็โทรมาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวบอกแบร์มันหน่อย
สวัสดี
เพราะวันอาทิตย์อะมีนัดขี่กัน
ค่ะทางช่องนะคะ gigi xschannel นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ พี่แบร์มากๆนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในวันนี้นะคะ
ครับ
ที่ไหน
แล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีค่ะ ที่ครัวในสวนนะคะ แล้วก็ที่นี่ชื่ออะไรนะคะพี่
ก็ Coconut Bike Park ครับ
โคโคนัทใบปา
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะพี
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
่ ค่ะ
ครับผม กิจกรรมดีๆก็มาเล่นได้เลยครับ มาใช้สถานที่ได้มาจัด
ได้ไหม
meeting ได้
อืม
อ่าบอกเลยมาจัด meeting ได้มาจัดรวมกลุ่มได้
ค่ะ
ให้ให้ให้ใช้สถานที่ฟรีอยู่แล้ว
อ๋อ
นะ
ไหม
ยินดี
พี่แบงค์ใจดีมากๆเดี๋ยวเราต้องมา
ใจดีมาหลายปีแล้วใจดีมา สร้างสนามมาประมาณเจ็ดแปดปีแล้ว คนเล่นน้อยมากมีเล่นอยู่คนเดียว
อ๋ออ๋อไม่มี
เพราะว่า
เล่นกับ
เพื่อน
พี่แบงค์เล่นอยู่
เพื่อนๆ
ไม่มีเพื่อน
คนเดียว
ใช่ มันไม่มีใครมัน
ต่อไปนี้ต่อไปนี้จะไม่เหงาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีเพื่อนๆมาเยอะ
ก็คืออยากอยากให้มันเป็นกิจกรรมของของกลุ่มอื่นบ้างเพราะจักรยานเนี่ย มัน
อืม
พอพอคนไม่มาจับบ่อยๆมันก็เกิดความกลัว
อืม
มันเกิดความกลัวเลยไม่กล้ามาเล่น ก็เลยเล่นอยู่คนเดียว
ค่ะ
อืมมีเพื่อน
ครับ อยากให้แบบมีอะไรที่มันหลากหลาย
อืม
extreme ไปด้วยกันได้หมด
อ
ใช่
ครับ
าถูกครับขอบ
งั้นเราต้องมาบ่อยๆค่ะ
มาบ่อยๆครับเรียนเชิญ
อา <chuckles> ขอบคุณครับ
เรียนเชิญค่ะ เจ้าของเชิญแล้วนะคะ
อาขอบคุณอีกทีขอบคุณอีกที
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆค่
อา
ครับ
ครับโอเค
ะ
มาได้เลยครับ
มาแล้วค่ะ ทีมงานผู้ทดสอบนะคะ มากันแล้วค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ ใครจะเป็นผู้ทดสอบทดลองในวันนี้กันบ้างนะคะ คนแรกเลยนะคะมิสเตอร์เซตจอห์นสันค่ะ จากช่อง m p e d นะคะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะคะ Begode นะคะ ยู เอส เอ ค่ะ ตามด้วยนะคะมิสเตอร์ลินค่ะ ซี อี โอ Begode China นะคะ ผู้ก่อตั้งล้อเดียวไฟฟ้าแบรนด์ Begode ค่ะ แล้วก็ยังมีมิสเตอร์ลอค่ะ นักขี่มืออาชีพนะคะ จากช่อง m p e d ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะเพื่อนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ พี่เจียค่ะ ผู้ใช้นะคะ Begode ตัวแทนประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็มาร่วมทดสอบกับเราด้วยค่ะ และก็ยังมีมิสเตอร์เลวี่ค่ะ ซึ่งเป็นทีมงานนะคะจากทาง Begode China ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะที่ตามมาสมทบทีหลังนะคะเพื่อนนั่นก็คือมิสเตอร์ถิงค่ะ ซี อี โอ Extreme Build นะคะ ผู้จำหน่ายล้อเดียวไฟฟ้านะคะ Commander Pro ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีมิดเวนดี้นะคะ ซึ่งเป็นผู้ประสานงานจากทีม Begode China ค่ะ ไม่รอช้าค่ะเพื่อนๆทีมผู้ทดสอบนะคะ เดี๋ยวเขาจะจัดแจงนะคะ เตรียมตัวเตรียมล้อนะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ เพื่อทำการทดสอบในครั้งนี้ค่ะ อย่างที่กี้บอกไปค่ะเพื่อนๆว่าเรามาทดสอบช่วงล่างมาทดสอบโช้คกันนะคะ ซึ่งโช้คตัวนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นรุ่นที่พัฒนานะคะ เพื่อให้ใช้ได้กับทุกรุ่นนะคะ ของล้อเดียวไฟฟ้านะคะ ที่มีโช้คภายใต้แบรนด์ Begode แล้วก็ เอ็กซ์ ดี ค่ะ
อ๋อ Good.
这就是双向减震了，是吧？
นี่นะครับ เปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับ นี่เราจะมา test Extreme
Yeah, I was, I was pushing down a lot.
โช้คที่ใช้ในการทดสอบในครั้งนี้นะคะ
他刚刚说他感觉挺不错的。
เป็นโช้คที่พัฒนานะคะ ต่อจากโช้คสปริงส้มของ Begode Extreme ค่ะ ระยะยุบนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลค่ะ ระยะ Eye to Eye นะคะจะอยู่ที่ สองร้อย มิลค่ะเพื่อนๆ เป็นโช้คนะคะ two direction ค่ะ ด้านหนึ่งเป็นโช้คสปริงค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะเป็นโช้คลมค่ะ การทดสอบในวันนี้นะคะ เราจะลองในทุกรุ่นค่ะเพื่อนๆ โดยโช้คตัวนี้นะคะเขาพัฒนานะคะเพื่อการจัมป์การกระโดดโดยเฉพาะเลยนะคะ การทดสอบโช้คในครั้งนี้นะคะ ที่ประเทศไทยนี้นะคะเพื่อนเป็นการทดสอบนะคะที่แรกเลยนะคะ นอกจากการทดสอบที่โรงงานที่ไชน่านะคะ เพื่อนที่ไทยเป็นที่แรกค่ะ ก็จะเป็นการเปิดประสบการณ์ของกี้ด้วยนะคะ เพื่อนที่จะได้เห็นนะคะ การทดสอบนะคะ จากทีมงานมืออาชีพนะคะ กี้ต้องขอบคุณนะคะ พี่ชายด้วยนะคะ ที่มาเป็นล่ามแปลนะคะ เฉพาะกิจให้เราด้วยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่แบนนะคะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ พี่แบรนด์นี้นะคะ ดูแลเรานะคะ ทุกอย่างดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่แบรนด์จริง ๆ ค่ะ ทีมงานนะคะ จัดเตรียมความพร้อมนะคะ ทั้งสถานที่นะคะ ทั้งล้อทั้งอุปกรณ์ safety กันอยู่ค่ะ กี้ก็ไม่รู้นะคะว่าผู้ทดสอบนะคะ จะทดสอบกันยังไงนะคะ แต่ผู้ประสานงานแบบกี้นะคะ ตื่นเต้นรอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าการทดสอบนะคะจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวทีมงานผู้ทดสอบนะคะ จะเริ่มวอร์มกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็คือเป็นการ เตรียมสถานที่นะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเริ่มจริงจังแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่ทดลองสอบทดสอบนะคะ แล้วก็เตรียมล้อเตรียมอะไรอย่างนี้แล้วนะคะเนี่ยค่ะก็มีบอสนะคะบอส Begode นะคะ มีลอนะคะ แล้วก็มีบอสจากเอ็กซ์ตรีมบูมาด้วยนะคะ คนเสื้อดำเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่ก่อนค่ะเพื่อนมืออาชีพนี่เขาก็มืออาชีพจริง ๆ นะคะเพื่อนๆจัดเต็มอุปกรณ์ safety มาเลยค่ะ ถึงจะมีฝีมือนะคะ แต่ก็ไม่อยู่ในความประมาทกันนะคะ ชื่นชมมากๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เริ่มการทดสอบกันแล้วค่ะ คนแรกนะคะ มิสเตอร์เซธจอห์นสันค่ะ ที่ทำการทดสอบนะคะ เริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างที่บอกค่ะว่าเซธจอห์นสันนะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ จากช่อง m p e d ค่ะ แล้วก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ Begode ในอเมริกาด้วยนะคะ มาดูลีลาของเขาค่ะ โดดเฉิดแรกนะคะ เขาทำได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นการเปิดประสบการณ์ของกี้เลยค่ะ ที่ได้เห็นทักษะนะคะ การขี่จากมืออาชีพระดับโลกแบบนี้ค่ะ คนต่อไปนะคะที่จะทำการทดสอบนะคะโชคตัวใหม่นะคะ นั่นก็คือมิสเตอร์ลอค่ะเพื่อนๆนักขี่มืออาชีพนะคะจาก ยู เอส เอ ค่ะลอนะคะทำการทดสอบนะคะนะคะด้วย Begode Master วี สี่ จากร้าน unicyclewheel ค่ะ มาถึงพี่เจียนะคะ ตัวแทนหนึ่งเดียวนะคะ ประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะพี่เจียนะคะ โดดด้วย Begode Extreme ค่ะเพื่อนๆมาดูลีลาของพี่เจียนะคะล้อแชมป์รวมพลคนรักล้อสองสมัยกันค่ะ ไหนๆนะคะ นักขี่ระดับโลกนะคะ มาโชว์ skill มาโชว์ทักษะให้เราดูนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อแบบยาวๆเลยค่ะ นี่พี่เจียกำลังจะโดดอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆ
โอ้โห
เชียร์นะครับ แชมป์แชมป์รวมพลคนรัก
พี่เจียโดดด้วยเอ่อเอ่อ Extreme นะคะ Begode Extreme นะคะ ของทาง unicyclewheel นะคะเพื่อน อันนี้จะเป็นเซตค่ะ เซตโดดไปเมื่อกี้ค่ะเพื่อน โดดสูงมากนะคะ แต่ละคน
อืม อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะเพื่อน
มาแล้วพี่เจียรอบที่สาม
รอบที่สามของพี่เจียครับ
สวยขึ้น เฮ้ย สวยขึ้นแล้วสวยขึ้น
ช่วงล่างหรือว่าทดสอบโช๊คนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพักกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะที่มา test นะคะ ก็จะเป็นโช๊คนี่นะคะ นี่ค่ะพี่เจีย วันนี้พี่เจียนะคะมามาทดสอบโช๊คกับเราด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้
โช๊คตัวใหม่
รอบรอบแรกกำลังรอบแรกก็คือแบบ pre อยู่นะคะ เดี๋ยวจะมีรอบที่ที่แบบเผาหัวกว่านี้ ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ เดือดเดือดเดี๋ยว
รอบแรกรอบแรกพี่พี่เจียเป็นไงบ้างคะหนูเห็นแบบเท่มากเลยนะ
ค่าสวย
อยู่ครับ
แต่ท่าสวยนะคะ
แรกเลยคือผมว่าถ้าโดดสูงขนาดนี้จบ มันมันมีจังหวะแบบรีว rebound
แต่ว่าโช้คโอเคเลยใช่ไหมคะ
เลยครับ เพราะว่าจังหวะมันค่อนข้าง precision หมายถึงว่ามีช่วงแรกนิ่มก่อนแล้วก็ช่วงกลางค่อนข้างที่จะแข็งแล้วช่วงช่วงช่วงหนักคือต้องการใช้งานหนักๆก็คือโอเคนะครับซับได้ไม่กระแทก
คิดว่าโอเคเลยนะเพราะเห็นพี่เจียโดดไม่ได้แบบ อันนี้พี่เจียโดดเนินนี้คือครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
โอ้ครั้งแรกพี่เจียได้ทำได้ค่ะแบบนี้ก็คือแบบสุดยอดแล้วนะ
มันต้อง feeling
สุดยอดครับ
ความกดดันมาอยู่ที่ผมไงผมเป็นคนไทยที่ต้องไปโดดกับพวกเขาไง
เป็นแชมป์นะครับ
ความกดดันมันมาอยู่ที่ผมเฉย
ไม่โดดก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวเอาเราไปร้อย
เออใช่
อย่างที่กี้บอกค่ะ ว่าวันนี้นะคะเป็นการทดสอบทดลองนะคะ จากที่กี้เห็นนะคะ ทีมงานนะคะมีความตั้งใจกันมากค่ะ ทดสอบเสร็จแล้วนะคะ ก็มีการพูดคุยเก็บข้อมูลเพื่อนำไปพัฒนาต่อค่ะ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดค่ะทำงานได้อย่างมืออาชีพมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับกี้ค่ะ ขอบคุณทีมงาน Begode China ด้วยนะคะ ที่ให้เรานะคะมีส่วนร่วมในการทดสอบในครั้งนี้ค่ะ กี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโช้คนะคะ ระบบช่วงล่างนะคะ ที่เราไปทดสอบมาเมื่อวานนะคะ เพื่อนกับทีม Begode นะคะ แล้วก็ทีมจากช่อง M H นะคะ เพื่อนว่าเป็นยังไงนะคะ คนที่ให้คำตอบเราได้ดีที่สุดจะเป็นใครไม่ได้นะคะ ก็คือคุณวีค่ะเพื่อนเดี๋ยวเรามาถามคุณวีกันนะคะว่าโช้คนะคะตัวใหม่นะคะ จากทีมผู้พัฒนา Begode เนี่ยค่ะ มันเป็นโช้คหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีความพิเศษยังไงนะคะ คุณวีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
นี่นี่นะครับก็จะเป็นโช้คตัวใหม่ก็เพิ่งพัฒนาเราเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่ได้ลองนอกนอกเหนือจากทีมอ่านอกเหนือจากทีมของโรงงานนะครับ ก็ได้มาส่งมาที่ไทย เพราะว่าบินตรงมาเลยเพิ่งออกจากตอปุ๊บบอสอีกคนหนึ่งก็บินนำส่งมาให้เพื่อลอง
จาก Extreme
Extreme Blue ใช่เป็นคนแบกมาเพราะว่าบอส Begode มาถึงไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบเอ่อ two direction ก็คือจะมี สอง ทิศทางคือระยะปกติเนี่ยตัวเนี้ยเขาพัฒนาต่อยอดมาจากโช้ค ดี เอ็ม เอ็น
ดี เอ็ม เอ็น
อ่า แล้วก็มันก็จะเป็นโช้คสปริงส้มที่ใช้ใน Extreme แต่ว่าในโช้ค Extreme เนี่ยเขายังพบว่ามันยุบหรือว่ามันไอเนี่ยมันมีการดีดเนี่ยมันก็ดีดแรงลงไปข้างล่าง เขาพบว่ามันมันสามารถนุ่มนวลได้มากกว่านี้
ค่ะ
อ่าเขาก็เลยพัฒนาต่อยอดมาคือเป็นโช้คกระบอกเอ่อสปริงส้ม แล้วก็มีตัว damping เพื่อต้านก็คือมันเป็น two direction ก็คือทิศหนึ่งน้ำหนักคนลงสปริงรับแรงแล้ว มีการเอ่อปรับ rebound ต้านการขึ้นให้มันขึ้นช้าอยู่แล้วของเดิม แต่ตัวนี้เนี่ยเวลาเรายุบลงมาสุดเนี่ยมันจะไม่สุดลงมาแรง พอมันเริ่มยุบลงไประยะหนึ่งเนี่ยมันสามารถปรับค่า damping ค่าต้านที่จะลงมาได้ เพื่อให้มันนุ่มนวลมันจะไม่แบบแรงจนเกินไป มันจะค่อยๆลงแล้วก็ soft ลงมา
มันจะมีเหมือนสอง step ไหมคะ
ใช่อ่าลลงเนี่ยเราปรับที่สปริงได้เราเลือกสปริงได้เราปรับเราจะเอานุ่มเอาแข็งคือคือสมมุติถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเลือกเลือกนุ่มใช่ไหมพอเราปรับนุ่มมันก็จะนุ่มไปเลยอ่าแต่ถ้ามันมีตัว damping อยู่ข้างล่างเนี่ยพอพอพอเราเซตเนี่ยเราสามารถเซตให้มันนุ่มในระหว่างที่เป็นพื้นที่ผิวขรุขระแล้วเวลามันเจออะไรหนักๆเนี่ยตัวข้างล่างมันจะไม่ยุบลงไปจนเกินไป คือมันสามารถรองรับได้ทุกสถานการณ์มากกว่า แล้วก็กระโดดเนี่ยเวลา jumping มันลงมาปุ๊บมันมีแรงแล้วมันก็เหมือนมีเบาะที่มันต้านแรงเราไม่ให้มันกระแทกแรงเกินไป
ค่ะ
อ่าก็คือเป็นการเติมลม
อืม
อ่าเติมลมก็ตัวนี้ก็โรงงานก็จะแนะนำอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย พี เอส ไอ นะครับ
อืมค่ะ
อ่าโดยโดยประมาณเราแล้วก็มีตัวปรับได้อีกอ่า
ค่ะ มีสองจะมีสอง
ใช่ ตัวนี้ก็คือปรับ rebound อันนี้ปรับ damping ของการยุบตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมาใน ET Max นะครับ ก็คือก็คือมามาพร้อมกับตัว ET Max เลยจะได้โช้คตัว
รุ่นรุ่นแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่จะเป็นรุ่นแรก ส่วนส่วนเอ่อรุ่นอื่นๆเนี่ยเราสามารถซื้อชุดเนี้ยชุดแต่งคู่กับ S-Link แปด ได้
S-Link แปด ใช่ไหมคะ
ใช่ใช้จะเหมาะกับโรงงานเขาบอกมาว่าจะใช้เหมาะกับ S-Link แปด ได้ ก็จะมี ที สี่ Master อี เอ็กซ์ สามสิบ Master Pro ใช้ได้หมดอ่าแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อเราใช้เนี่ยถ้าเราชอบเบาๆ นุ่มๆ แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวสปริงแดงก็จะมี เจ็ดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย
มีมีให้เลือกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สปริงแดงมันจะมันจะขดจะบางกว่านี้หน่อย เพราะว่ามันจะเหมาะกับนุ่มๆ เหมาะกับบ้านเรา แต่แต่โช้คสปริงส้มเนี่ยก็จะมีเริ่มตั้งแต่ เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย นะครับก็
มีให้เลือกสามแบบ
อ่าเหมาะเหมาะกับสายโดด ยิ่งสายโดดมากก็ควรจะออฟโรดเนี่ยก็ควรจะเอาสปริงหนาๆมาก
ค่ะ
เพราะว่ามันจะซับแรงกระแทกได้ดีกว่านะครับผมอ่าแต่มันก็จะแข็งหน่อยก็ก็เลือกปรับตามชอบนะครับ
กี้ว่าโช้คใหม่นะคะ เพื่อนน่าจะถูกใจสาย jump สาย extreme กันเลยนะคะ ในส่วนของอาโช้ครุ่นนี้คุณวีมาใน Extreme เป็นรุ่นแรกใช่ไหมคะ
ET Max ครับ
Extreme อ๋อ Extreme ET Max
ตัวที่จะมา ใหม่
ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักสอบถามกับทาง unicyclewheel ได้เลยนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะกี้กับคุณวีคงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ